โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วสังกัดเทศบาลนครแม่สอดจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ คณะครูนักเรียนร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและชมรมเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนร่วมกันจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยนายสิริศักดิ์ไหมสกุลรองผู้อำนวยการสถานศึกษาเป็นประธานในการเปิดกรวยพานดอกไม้ธูปเทียนแพถวายพานพุ่ม หน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติซึ่งมีผู้บริหารโรงเรียนครูและนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมในวันแม่แห่งชาติของโรงเรียนโดยแบ่งเป็นสี่ช่วงชั้นและสี่ช่วงเวลาเพื่อการเว้นระยะห่างลดความแออัดของการจัดกิจกรรมวันแม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วเขตเทศบาลนครแม่สอดซึ่งกิจกรรมประกอบไปด้วยการลงนามถวายพระพรการถวายเครื่องราชสักการะประธานกล่าวบทอาเสรวาทการร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเพลงสดุดีพระแม่เจ้าจากนั้นเป็นการมอบทุนจากสำนักงานราชบัณฑิตยสถานโดยเด็กหญิงนอเจอาได้รับรางวัลชมเชยติดหนึ่งในสิบของประเทศไทยในหัวข้อเรื่องของกินของเล่นของใช้จากการแข่งขันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นเสร็จพิธี